ฟาร์มสวัสดีครับ <coughs> เสียงแหบแห้งนะครับ <coughs> พ้อกันในเวลาบ่าย 3 กว่าๆ ครับนะ จะ 4 โมงแลงแล้วก็มาถึงนี่อยู่บ่าย 2 นะครับ บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 2 ครึ่งนะครับนะ น่าจะเกือบชั่วโมงน้อยๆ ครับ อยู่นี่เนาะ <coughs> ออกมาสายครับนะ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงโซนนี้เป็นโซนปากนอกนะครับนะ เป็นนาตาพ่อไหวนะครับนะ ปีนี้ก็ได้เลี้ยงครับนะ ปีนี้เพิ่นก็มาถางไม้ออกก็ดีอยู่ครับนะ เพิ่นก็ให้เลี้ยง เพิ่นบ่ได้หว่านข้าวนะปีนี้เนาะ ทุกปีก็จะมีหว่านอยู่ครับนะ แต่ปีนี้บ่ได้หว่าน จะมาบ่เห็นไผเลยครับนะ มีแต่พ่อเดชอยู่นาตาพ่อทรายนะครับ พ่อเดช แต่ว่าพ่อทรายเองบ่เห็นครับ สงสัยอยู่แถวโซนเลาะหาดครับนะ อากาศร้อนครับนะ เพิ่นมาเซาฮ่ม เซาฮ่มเพิ่งจะออกไปเมื่อกี้ครับ ว่าจะให้เบิ่งว่าแม่แดงเฮาบ่ให้น้องน้อย น้องน้อยนี่กินนมเลย นี่ก็น้องน้อยมาแอ่วสองรอบ แม่แดงออกไปกินแล้ว มาอยู่ฮ่มโดนเติบครับนะ ออกไปแล้ว ส่วนอึ่งเผาก็ให้กินแล้ว สมโชคให้โชคทวีกินหรือเปล่าบ่ทันรู้นะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่นี่ พี่กับน้องเพิ่นนั่นคำแพงครับนะครับ ทวีทรัพย์หันหลังมานี่ ตรงๆ นี่ ทวีทรัพย์ ท้องได้ 6-7 เดือนนะครับ ทวีทรัพย์ น่าจะออกไปได้แล้วครับ เพราะว่าอยู่โดนแล้วเนาะ ต้องกินหญ้าแล้วเนาะ ใกล้จะถึงเวลากลับแล้วครับนะ ช่วงกลางวันก็ตกปล่อยๆ นะครับ ตกอยู่ช่วงหนึ่งครับนะ ประมาณบ่ายโมงกว่านี่ครับเนาะ แต่ว่าบ่รุนแรงครับมื้อนี้ เมื่อวานจั่งแฮงครับ เมื่อวานเปียกซุ่ม มื้อนี้ก็ถือว่าซุ่มอยู่ครับนะ แต่บ่แฉะ เมื่อวานนี่เปียกครับ มากินอยู่บ่โดนครับ แล้วก็งัวหลายนะครับ จั่งงัวหลายก็เลยเพิ่นบ่อยู่นะครับ คลิปก็ถ่ายบ่ได้นี่ อากาศก็จะประมาณนี้ครับนะ ก็ทักทายกันครับ อากาศอบอ้าวนะครับนะ <coughs> อากาศอบอ้าว หญ้าก็โป่งดีแน่อยู่ครับนะ แต่ว่างัวก็มาเลี้ยงอยู่บ่อยๆ นะครับนะ ก็จะเป็นสภาพนี้ครับนะ พอได้กินครับนะ ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ เอา แล้วก็กะว่ามากินข้าวคนนะครับ สำหรับข้าวมากินอยู่พี้ครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในป่านี่ยุงครับ ช่วงนี้มียุงมีแมงหลาย แล้วก็เพิ่นบ่ค่อยอยู่ครับ ตอนนี้กินข้าวก็ต้องหอบห่อข้าว ก็เลยต้องหาที่โล่งๆ ให้เพิ่นมานี่ครับนะ มาพักกินข้าวแล้วก็กินแล้ว ถ้าเพิ่นสิไปบ่ไปก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็ไล่ขึ้นป่าครับนะ เข้าป่าไป เลี้ยงงัวก็ต้องหาจุดนะครับ จุดพักให้เจ้าของครับนะ เพราะว่า ถ้าอยู่ในป่าส่วนมากเนี่ยอาจจะ ยุงหลายครับ พวกแมลงบินหลาย กัดเพิ่น เพิ่นก็อยู่บ่ค่อยสะดวก เพิ่นเทิงอบอ้าวนะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ บัดนี้อยู่แป๊บเดียวเพิ่นก็ย่างอยู่บ่เซาครับนะ ย่างไปย่างมา เฮาจะกินข้าวกินน้ำนี่ก็บ่ได้นะครับนะ ต้องหาที่โล่งๆให้เพิ่นอยู่สักพักนะครับเนาะ เทิงได้พักคนพักงัวครับนะ ก็จั่งซี้ครับนะ ก็มีจุดนี้ครับนะ เป็นที่โล่งไกล เป็นไกลครับนะ เป็นหลายแปลงอยู่ครับนะ ทางล่างก็มีอีกครับ อยู่นี่สามแปลงครับ หลายไร่ครับอยู่นี่ อันนี้สิบ่ตกไป 2 ไร่ครับนะ อยู่นี่สิ 2 4 6 สู่ 4-6 ไร่ครับอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นกว้างครับ กว้าง เป็นพื้นผาก็ว่าได้ครับนะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิป เป็น บ่ค่อยต่อเนื่องปานใด แต่ก็พยายามจะถ่ายครับ เพราะว่า จะมีฝนครับ มีฝนบางเทื่อบางมื้อก็อาจจะขังคอกนะครับเนาะ ขังคอก ไปตัดหญ้ามาให้เพิ่น แต่ว่าเรื่องใบข้าวนี่ เป็นไปได้ก็ ต้องให้กินผสมนะครับนะ นี่กินบ่หลายก็ได้อยู่ แล้วก็ หาเฟืองหาหยัง หาหญ้าผสม เพราะว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นจะถ่ายเหลวนะครับเนาะ แล้วก็บ่เป็นหยังครับเนาะ ถ้ากินบ่อยๆนะครับ กินส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็เอา หญ้า เอาฟางให้กินครับ เอาฟางแก่ๆ เอาหญ้าแก่ๆ เอาฟางให้กิน ก็จะช่วยได้ครับนะ แต่ว่ากินหลายก็อาจจะเป็น พิษต่องัวได้นะ ท้องอืดท้องหยังไป ใบข้าวนะครับนะ ท้องเสียท้องอืดไปนะครับ ในฟาร์มปีนี้ตัดกินรอบเดียวครับนะ รอบเดียวแล้วก็มี น้ำแดงเพิ่น ไปกินหยังบ่ครับ ขังอยู่บ้านครับ ปล่อยอยู่แปลงหลังบ้าน อาจจะไปกินติดเชื้อติดหยังครับนะ ได้กรอกยาไป ฉีดแล้วก็กรอกยาอยู่ครับ มันก็ดีขึ้นแล้วนะครับเนาะ ก็เลยบ่อยากให้กินอีกครับ เป็นไปได้ก็จะให้หญ้าครับเนาะ ส่วนใบข้าวเนี่ยก็บางที่ไปตัดมาเป็นบางนา เพิ่นอาจจะมีการฉีดยาฉีดหยังไปครับ อาจจะเป็นยาคุมยาหยังก็อาจจะมีผลแหน่ เฮาบ่ฮู้นำเพิ่นนะครับ ก็ หลีกเลี่ยงก็ ทุกมื้อนี้ก็ต้องระวังครับ เรื่อง ยาฆ่าแมลงครับเนาะ พวกยาสารเคมีนะครับ อยู่ในนาในไร่จั่งซี้ ใช้กันหลายนะครับ ยิ่งช่วงปีนี้นี่น่าจะตกกันหลายครับเนาะ เพราะว่า ฝนฟ้าก็ ตก บ่เป็นใจปานใดครับเนาะ นาปี แล้วก็ สภาพอากาศครับนะ ฮ้อนๆ หนาวๆ ข้าวเกิดบ่เกิด หว่านหลายรอบตัด ข้าวหญ้าเกิดหลาย ก็ใส่แมลงนะครับ ใส่ยาฆ่าแมลง สารเคมีครับ ฆ่าหญ้าฆ่าแมลง พวกแมลงบินก็ลง กับพวกกุดจี่นะครับนะ ลงข้าวคือกัน มายามหน้าแล้ง มายามข้าวเกิดหน้าแล้ง กอเขียวก็ลงไปดุดกินฮากกินหยังก็ให้ตาย ต้องใส่ยา หอยเชอรี่หนึ่งครับนะ ก็ใส่ยากันครับ ก็เป็นยุคสารเคมีนะครับนะ ช่วงนี้ ก็การเลี้ยงงัวเฮาก็อาจจะต้องปรับปรุงครับ ว่าเป็นขังคอกเป็นส่วนหลาย แล้วก็อาจจะมีแปลงหญ้า แล้วก็แปลงปล่อยเลี้ยงเฉพาะครับนะ อนาคตตอนแรกว่าสิหลายปี ใกล้เข้ามาที่สิบ่มีบ่อนเลี้ยงนะครับนะ ใกล้เข้ามาที่ต้องมีพื้นที่เลี้ยง จั่งสิเลี้ยงงัวได้แล้ว เพราะว่าจั่งพ่อไส้เนาะ พ่อไส้แม่สาวที่ว่าจำชื่อบ่ได้ เพิ่นก็ไถนาไถป่า ถางป่า เอารถไถดัน ปีหน้าน่าจะเป็นแปลงนาบักใหญ่ครับเนาะ แล้วก็จะเฮ็ดนา หว่านข้าวนาปัง เฮ็ดให้พื้นที่หายไปเรื่อยๆ ครับ พื้นที่ก็จะหายไป หายไป เป็นที่ทำกิน เฮ็ดที่ทำนาทำไร่ ปลูกไม้ปลูกหยังไป ก็จะ ต่อไปนี้ก็ป่าเป็นสัตว์เขตป่าทำมูลก็อาจจะน้อยลงครับ SanMinifarm ก็ต้องหาแนวใหม่ครับนะ เพราะว่าพ่อทรายก็เริ่มมีการปลูกหญ้าหลายแปลงแล้วครับนะ เพิ่นได้ปลูกตรงนาเพิ่นอีก เพิ่มอีก เติมอีกประมาณ 2 ไร่ครับนะ แล้วก็ที่อยู่สวนใกล้ๆ กันก็อยู่ประมาณบ่ถึงไร่ครับ แต่ว่ามีสองจุดนะ แต่นี่ต้องเปลี่ยนวิธีแล้วครับ ทุกวันนี้นะ ต้องเปลี่ยนวิธีกันแล้ว ต้องหาวิธีเลี้ยงแล้วเนาะ แล้วก็อนาคตนี่ก็จะมี ช่วงนี้ก็บ่แม่นอนาคตนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีโครงการอยู่ วัวล้านครอบครัวนี่ครับ มันก็มีอยู่ครับนะ ถ้าผู้ใดสิได้เลี้ยงนะครับนะ แต่ก็มันเป็นอีหยังที่ต้องใส่ใจนะครับเนาะ การเลี้ยงงัว ต้องใส่ใจ ต้องพร้อมนะครับ ตากแดดตากฝน คือตามที่คนส่วนหลายที่เพิ่นเลี้ยงเนาะ เลี้ยงมาก่อน มันสิว่าต้องทนแดดทนฝนครับนะ ไข้ก็ป่วยก็รักษาตัว กินพารากินหยังไป ตากแดดร้อนเอาครับนะ การเลี้ยงงัวนี่บ่แม่นง่ายครับนะ ต้องมีพื้นที่ มีอาหาร มีความพร้อมครับ มีความอดทนนะครับนะ ถ้าท่านใดจะมาเลี้ยงก็ต้องคิดถึงจุดนี้นะครับนะ ต้องอาหารนะ ฟางก็ต้องมีครับนะ อาหารข้นก็จำเป็นแน่อยู่ครับนะ อาหารแห้งนี่ พวกฟางอาหารหยาบเนาะ แล้วก็พวกหญ้า พวกอาหารข้น พวกอาหารเสริมหมู่นี้ก็ต้องมี และการรักษาโรคก็สำคัญครับนะ ปัจจัยเรื่องโรคภัย พวกไข้ขาแข็ง ลัมปีสกิน พวกนี้นะครับนะ ก็เฮ็ดให้การเลี้ยงทุกมื้อนี้ต้องพึ่งยาครับนะ ต้องมีความรู้เบื้องต้น อย่างSanMinifarmไปเจอมา 3 ปีแรกนี่บ่ปานใดครับนะ มาเจอปีนี้ ปีที่แล้วนี่นะครับ หนักๆ ครับนะ ตั้งแต่น้ำท่วมมาครับนะ ตั้งแต่น้ำท่วมมาถึงในบ้านนะครับ เขตบ้านเนี่ย โรคภัยก็มานำน้ำหรือเปล่า เป็นนำแมลงครับนะ แมลงก็พาหะนำมาเรื่อยๆ มานำน้ำนำหยังแหน่หรือเปล่า เพราะว่าไปตัดหญ้าบางเทื่อก็อาจจะมานำพวกหญ้าพวกหยังที่ไปตัดไกลนะครับ ท่งใหญ่ มีหลายอย่างประกอบกันนะครับนะ เฮ็ดให้พวกไวรัสพวกหยังที่เป็นเชื้อโรคนี่แพร่กระจายได้ง่ายครับนะ ภูมิอากาศก็เป็นใจนะครับ ซุมื้อนี้ก็โรคภัยก็เป็นขึ้นง่ายคือคนครับเนาะ โควิดคนก็งัวก็สิเป็นพวกลัมปีกับโควิดงัว แล้วก็สิมีการเป็นไข้ขาแข็งรุนแรงขึ้นนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกมื้อนี้เนาะ ก็ให้ตัดสินใจดีๆ นะครับ ท่านใดที่อยากมาเลี้ยงครับนะ ก็ต้องพร้อมนะครับนะ ต้องมีความพร้อมจักเล็กน้อยนะครับ เตรียมตัวจักหน่อยนะ ก็ต้องเบิ่งปริมาณที่เฮาสิสามารถเลี้ยงได้นะ พื้นที่กับหญ้าครับ อาหารนะครับนะ แปลงหญ้ากับยารักษาครับนะ ก็กล่าวถึงเรื่องวันหยุดนี่บ่มีนะครับ 365 วันเต็มนะครับนะ คันเฮาหยุดเฮาก็ต้องมีหญ้ามีหยังสำรองไว้คือเก่าครับนะ ก็ส่ำว่าเฮาต้องเลี้ยง ต้องเอาหญ้าเอาหยังไปให้เพิ่นกิน เอาน้ำใส่ฮางใส่หยังเป็นเวลาก็แม่นอยู่ครับนะ แต่ก็ต้องดูแลครับ สุดท้ายก็ต้องดูแลพวกคอกพวก เดี๋ยวนี้แมลงบินหลายก็ต้องจัดการเรื่องผ้าดาง ผ้าเป็นมุ้งกางมุ้งนะครับนะ ถ้าเป็นที่โล่งก็ต้องมียาพ่นคอกพ่นหยังอยู่บ่อยๆ นะครับ พวกมุ้งก็ต้องพ่นคอกครับเนี่ย พวกนี้เป็นอิหยังที่บ่ง่ายนะครับ ทุกวันนี้เนาะ การเลี้ยงงัวก็บ่ง่ายนะ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับเนาะ พร้อมกาย พร้อมใจ พร้อมพื้นที่ พร้อมอาหาร พร้อมยารักษานะครับนะ เตรียมตัวให้ดีครับ แล้วก็ แต่ถ้าเฮาเลี้ยงเพิ่นดี มันก็ผลตอบแทนมันก็ดีนะครับเนาะ เพิ่นก็จะให้ลูกดี เป็นงัวสมบูรณ์ เป็นอิหยังที่ดีขึ้นนะครับเนาะ การเลี้ยงก็ต้อง มื้อนี้มาเป็นขัดๆ ครับนะ สมองบ่โล่งครับนะ ก็ต้องนะ เตรียมตัวเตรียมใจกันมาครับนะ สำหรับท่านใดสนใจอยากมาเลี้ยง ช่วงนี้งัวก็เริ่มจะมีราคาขยับขึ้นจักหน่อยครับนะ เพราะว่าข่าวการรับซื้อของทางต่างประเทศเริ่มมีมาแน่ครับนะ อาจจะกรมปศุสัตว์ประกาศนะครับ เกิดมีการรับซื้อโคเนื้อโคหยังเข้าประเทศแล้ว เปิดการรับซื้อแล้ว อาจจะเฮ็ดให้งัวมีราคาขึ้นครับ ขยับนะ แต่ว่าอาจจะขึ้นหลายส่ำใดบ่ฮู้ครับ เพราะว่าช่วงนี้พ่อค้าแถวบ้านก็ตระเวนหาซื้องัวกันเริ่มมีแล้วครับ เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วครับเนาะ ก็ ถ้าจะเลี้ยงก็รีบตัดสินใจนะครับเนาะ ช่วงนี้อาจจะหาหญ้ายากแน่ครับเนาะ เพราะว่าเป็นนาเป็นไฮ่เลี้ยง พื้นที่ปล่อยเลี้ยงอาจจะบ่มีครับนะ ต้องขังคอก ก็ท่านสิเริ่มก็ลองเริ่มก่อนครับนะ ตัดสินใจช่วงนี้เลยครับนะ เพราะว่าจักหน่อยก็บ่แน่ว่าสิปรับขึ้นราคาสูงส่ำใดนะครับนะ ตอนนี้ ถ้าอยากเลี้ยงงัวก็ต้องตอนนี้ งัวควายกำลังนะครับ กำลังเริ่มเปลี่ยนนะครับเนาะ ถ้าท่านใดสิขายก็อดใจก่อนนะครับเนาะ อดใจจักพักก่อน อีกบ่โดนนะครับเนาะ อีกช่วงปลายปีก็น่าสิมีหยังดีขึ้นครับเนาะ อดไปจัก 2-3 เดือนก็สิบ่ขึ้นแน่อยู่บ่ครับราคานะครับนะ ถ้าจำเป็นอีหลีก็คือว่านะครับเนาะ จั่งอยู่โซน SanMinifarm นี่ ทางบ้าน SanMinifarm นี่คือเลี้ยงไว้เฉพาะจำเป็นอีหลีครับเนาะ การเป็นขาย การปล่อย การปล่อยการนี่ก็เลยเป็นแบบยึดราคาบ่ได้ครับนะ คือจำเป็นต้องใช้เงินใช้หยังก็เลยต้องปล่อยครับนะ กลายเป็นแบบนี้ไปนะครับนะ พ่อค้าก็รอจังหวะครับ เก็บเงินไว้ เป็นจั่งซี้มาแต่โดนนะครับนะ ตั้งโซนบ้าน SanMinifarm โซนฟาร์มทางนี้เนาะ ทางพื้นที่ เพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงไว้เพื่อแก้ขัดสนจั่งซี้ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพราะอาชีพหลักก็เป็นนาเป็นไร่นะครับนะ แต่ถ้าเราจะเลี้ยงจริงจัง เราก็ต้องคำนวณเบิ่งนะครับนะ เอาคลิปนี้เว้าไปเรื่อยเปื่อยครับนะ ก็เรื่องงัวนี่ครับ เรื่องการเลี้ยงงัวนี่แหละ อาจจะเหมือนบ่นๆ นะครับนะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเพิ่งจะ <laughs> ก้าวมาถึง 10,000 ผู้รับชมนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆ นะครับเนาะ เรา SanMinifarm ก็หวังเล็กๆ ครับนะ ก็บ่ได้ว่าผู้รับชมจะส่ำใดจะได้ดังใจ มันเป็นไปบ่ได้ครับ เพราะว่าการถ่ายทำของ SanMinifarm อาจจะเป็นแบบเบสิกครับ แล้วก็ง่ายๆ ครับนะ บ่มีการลงทุนหยังหลาย แล้วก็ถ่ายแบบเป็นแนวทาง เป็นการมาเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะ ข้อมูลแหน่ เพื่อเก็บความทรงจำของตัวเอง <laughs> ว่าแต่ละปี แต่ละปี งัวสภาพแต่ละตัวเพิ่นเป็นจั่งใดนะ ว่าไว้ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางเพื่อการรักษานำครับนะ ว่าปีนี้เพิ่นสุขภาพมีตัวนั้นตัวนี้เนาะ ลักษณะของการเป็นโรค ลักษณะการป่วยครับนะ ถ้าเฮามาเบิ่งคลิปที่เฮาถ่ายไว้จั่งซี้ครับนะ อาจจะฮู้ว่าถ้าเพิ่นเริ่มเป็นนี่จะมื้อใด ลักษณะนี้เพิ่นสิเป็นโรคหยัง หรือว่าสุขภาพเพิ่นดีบ่จั่งใดนะครับนะ แล้วก็เป็นแนวทางการรักษานำนะครับ แล้วก็เป็นรายได้เล็กน้อยครับนะ เพราะว่าบ่มีผู้ติดตามหลาย แต่ก็ 10,000 ก็ท่านผู้ติดตามก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับ SanMinifarm ครับ ดีใจหลายนะครับนะ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ สำหรับท่านใดบ่ทันได้ติดตามก็ ถ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่นะครับนะ แล้วก็เข้ามาเบิ่งซื่อๆก็ได้ครับนะ บ่ได้เป็นหยังครับนะ ว่างๆก็เข้ามาดูนะครับ ว่างเข้ามาดูมาชมให้แน่ครับเนาะ พอได้ค่าหมากค่าพลูว่าไปนะ ค่าน้ำปูน้ำปลา มารับชมเพื่อผ่อนคลายไปครับนะ มันก็เป็นสไตล์นี้ครับนะ สไตล์บ้านๆครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆครับนะ พ้อหยังก็ถ่ายไปเรื่อยครับนะ เลี้ยงไปเรื่อย ถ่ายไปเรื่อยนะครับนะ งัวควายนะ ก็สภาพภูมิประเทศทางนี้นะครับนะ แบบว่าภูมิลำเนานะ ตามภูมิลำเนาอีสานบ้านเฮานะ บรรยากาศนี่ย้านมันลบหายไป เพราะว่าต่อไปก็คือจั่งว่าครับนะ อาจจะบ่มีแล้วนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแปลงเลี้ยงไผมัน แปลงปล่อยไผมันครับ สวนไผสวนมัน นาไผนามันนะครับ ต่อไปนะ ก็พื้นที่สาธารณะก็จะหายไปเรื่อยๆ คนหลายขึ้นนะ ก็อาจจะลด ลด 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 เป็นนาเป็นไฮ่หมดครับนี่นะครับ ก็อาจจะมาเบิ่งทีหลังก็อาจจะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเนาะ เอา คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ